นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าด้วยเสียงกล้าว ขอน้อมถวายความเคารพและขอโอกาสแม่พ่อครูบาอาจารย์ พระอาจารย์สิลนันทาเถรี พระภิกษุณีผู้เป็นประธานสงฆ์ ขอโอกาสขอน้อมถวายความเคารพคณะภิกษุณีสงฆ์ ขอโอกาสสหธรรมิกทุกรูป <coughs> เจริญพรญาติโยม วันนี้อาตมาภาพพระภิกษุณีจารุธัมมามัคคปัญญา จะน้อมนำเอาพระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับบาลีสยามรัฐ เล่มที่ 12 หน้าที่ 276 ข้อที่ 286 มูลปนาถมัชฌิมนิกาย ว่าด้วยเรื่อง ทรงสอนเฉพาะแต่เรื่องทุกข์กับความดับสนิทของทุกข์ ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ทั้งที่เรามีถ้อยคำอย่างนี้ มีการกล่าวอย่างนี้ สมณะและพราหมณ์บางพวกยังกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำเปล่าๆปรี้ๆ ไม่มีจริงให้เป็นจริงว่า พระสมณโคดมเป็นคนจูงคนให้เดินผิดทาง ไปสู่ความฉิบหาย ย่อมบัญญัติลัทธิความสูญเปล่า ความวินาศ ความไม่มีของสัตว์ คน ตัวตนเราเขา ขึ้นสั่งสอนดังนี้ ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย สมณะและพราหมณ์บางพวกเหล่านั้น กล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำเปล่าๆปี้ๆ ไม่มีจริงให้เป็นจริง ด้วยประการที่เราไม่ได้กล่าว หรือจะกล่าวอย่างนั้นก็หามิได้ ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ในกาลก่อนก็ตาม ในกาลบัดนี้ก็ตาม เรากล่าวบัญญัติสอนแต่เรื่องความทุกข์และความดับสนิท ไม่มีเหลือของทุกข์เท่านั้น ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ในการกล่าวแต่เรื่องทุกข์และความดับสนิทไม่มีเหลือของทุกข์เช่นนี้ แม้จะมีใครมาด่าว่าถากถางกระทบกระเทียบเสียดสี ตถาคตก็ไม่มีความขุ่นเคืองโกรธเคืองเดือดร้อนใจเพราะเหตุนั้นแต่ประการใด ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ในเรื่องเดียวกันนั่นเอง แม้จะมีใครมาสักการะเคารพสรรเสริญบูชา ตถาคตย่อมมีความคิดอย่างนี้ว่า ก่อนหน้านี้เรามีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมถึงอย่างไร บัดนี้ เราก็ต้องทำความรู้สึกตัวทั่วถึงอย่างนั้นดังนี้ พระสูตรที่ยกมาว่าด้วยทรงสอนเฉพาะแต่เรื่องทุกข์กับความดับสนิทของทุกข์ก็มีโดยประการฉะนี้แล กราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์เมตตาขยายความในพระสูตรให้แจ่มแจ้งในเนื้อธรรม ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นเจ้าค่ะ
นะ ปัจจุบันปัจจุบันรู้กายทั่วพร้อม ยังรู้ชัดอยู่หรือเปล่าเป็นธรรมชาติรู้นะอารมณ์ใจมันมีหลายแบบ บางทีภาวะสุขก็หล่อเลี้ยงเป็นระยะแล้วก็มี ภาวะจรมาก็มีนะ ทีนี้ถ้ามันเข้าไปที่ความคิดมันก็จะคิดว่าเราอยู่กับสุขตลอดเวลาอย่างนี้ก็มีนะ เข้าไปที่ความจำอดีตอารมณ์อดีต เหมือนเวลาเราเห็นอาหารน่ะ ว่าอร่อยอร่อยได้ยังไงไม่ทันเข้าปากเลย มันจำหมายว่าอันเนี้ยของชอบของอร่อยมันยังไม่ทันเข้าปากแค่เห็นน้ำลายก็ อย่างเงี้ยนี่คือกระบวนการของกองทุกข์ที่มันทำงาน ทุกข์เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่อยู่กับความจริงไง ยังไม่มีสิ่งนั้นปรากฏมันเข้าไปอยู่กับความจำ อดีตแล้วไม่รู้สึกด้วยว่าอยู่กับอดีต กองทุกข์ทั้งหลาย บีบคั้นโดยแท้ แล้วก็ผลักไสให้เราดิ้นไปหลายแบบก็เพราะเข้าไปอยู่กับสิ่งนั้นโดยไม่ทันรู้ รู้สึกตัวบ่อยๆปัจจุบันธรรม สิ่งนี้จะเฉลยออกมา อยู่ในกายเจริญกายไว้ดีๆรู้ทั่วพร้อมอยู่เสมอเสมอ ใส่ใจอย่างยิ่งซึ่งกายคตาสติ ที่เป็นธรรมชาติรู้นะไม่ใช่เพ่งฌานนะเราไม่ได้เอาสมาธิ เราจะรู้ปัจจุบันว่าพุทธศาสตร์สอนเรื่องความจริง ที่กำลังปรากฏอยู่อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็เลย คุยเรื่องนี้เนาะไม่ได้บอกว่าอย่างอื่นผิดหรือถูกนะอย่าไปตีความพูดประโยคเดียวมาตีไปทั่วที่ตัวเอง พูดเฉยๆนะอันนี้ อาตมาก็ถนัดเรื่องนี้ไม่ถนัดเรื่องอื่นก็เลยพูดเน้นมาทางนี้นะ รู้ตัวทั่วพร้อมนะขณะต่อขณะ เหมือนในพระสูตรบอกว่าลมหายใจเข้ารู้ชัดว่าลมหายใจเข้า เข้ายาวก็รู้ออกยาวก็รู้อย่างนี้หรือ กำลังคู้เหยียดเคลื่อนไหวก็รู้ทั่วพร้อมไปในกายอย่างนี้ เนี่ยก็ตรงกับภาวะปัจจุบันที่มีอยู่แล้วของ ชีวิต ทีนี้เราจะรู้จักปัจจุบันก็เพราะว่าเจริญกายคตาสตินี่ก็เป็นหมวดหนึ่งที่ให้รู้จักปัจจุบันธรรมที่กำลังปรากฏ นะเรามี แล้วก็จะรู้จักภาวะที่เรียกว่า เข้าไปในอดีตหน้าตาเป็นยังไงมีหลายแบบมากไม่ใช่แค่นั่งคิดเด้ คิดถึงอดีตอย่างเดียวไม่ใช่สัญญาจิตเนี่ย มันทำงาน ก็อยู่กับสิ่งนั้นได้ด้วยสัญญานั้นโดยไม่รู้ตัวก็มีนะเพราะฉะนั้นก็ คือต้องศึกษา เอากายเอาใจไปประกอบกับการศึกษาพระเจ้าสอนอะไรนะ พอ พูดแบบนี้ปุ๊บนะ บอกว่าความชอบใจความไม่ชอบใจเหล่านั้น นะปรากฏเพราะความไม่รู้ นะ ไอ้นี้ถ้าคนฟังไม่เข้าใจ บอกว่า อารมณ์เหล่านั้นมีภาวะของนามและรูปทำงาน ไม่ใช่ตัวตนอะไรเราเขาเลยเป็นภาวะแห่งเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมี วันนี้ถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็คิดว่าพุทธเจ้าสอนเรื่องศูนย์เปล่า เนี่ยมันก็เลยความไม่มีของสัตว์ มันก็น่าแปลไปได้อยู่เนาะ <laughs> พอฟังแล้วมันก็ เป็นอย่างนั้น คนที่พูดเหล่านั้นก็ไม่รู้ว่าตัวเองไปพูดผิดซะแล้วไปกล่าวตู่พุทธเจ้าเพราะว่าฟังแล้วมันเป็นแบบนั้นก็เอาไปคุย กล่าวตู่พุทธเจ้าแปลว่ากล่าวโกหก ในหลักคำสอนพุทธเจ้า แต่คนเหล่านั้นไม่รู้ แล้วพูดไป คำว่าไม่รู้ไม่ได้เกี่ยว พูดผิดจากความจริงคือโกหก แน่นอนที่สุด เพราะคุณรู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่แต่เมื่อพูดผิดจากความเป็นจริงเขาจึงบอกว่าคำว่ากล่าวตู่ เราด้วยคำเปล่าๆปีๆนะเนี่ย แต่คิดว่าคำสอนพุทธเจ้าคือสอนเรื่องสูญเปล่าเรื่องความพินาศ เรื่องความไม่มีของสัตว์คนตัวตนเราเขา ขึ้นมาสั่งสอนฟังดูแล้วมันเหมือนจริงมากเลยนะ แต่พุทธเจ้าไม่ได้พูดว่าไม่มี พุทธเจ้าบอกไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเรา เนี่ย แล้วก็ไม่เคยมีคำว่า คนที่อยู่นี่สมมุติขึ้นอย่างนี้นะคำนี้ก็ยังไม่เคยเห็นในพระสูตรนะ ไหนๆนะอาจจะมีหรือไม่มีไม่รู้คำว่าบอกว่าคนสมมุติขึ้น ถ้ามันไม่มีนะ อาตมาก็ยังเล็กยังน้อยยังการศึกษาน้อยนะ ถ้าในพระไตรปิฎกไม่มีคำว่า สมมุติขึ้นคนสัตว์สมมุติขึ้นอย่างนี้ เราก็ไม่ควรพูด ถ้าเราเป็นชาวพุทธว่าก็สมมุติขึ้นอย่างนี้ไม่ได้นะ เราควรจะพูดคำกับพุทธเจ้าอย่างที่พุทธเจ้าตรัส คือภาวะที่เกิดดับเป็นไปตามเหตุปัจจัยของปฏิจจสมุปบาทมันไม่ใช่อยู่ในอำนาจของเรา ไม่ใช่เป็นเจ้าของได้มันไหลไปตามเหตุปัจจัยนั่นเรียกว่า ไม่ใช่ตนไม่ใช่ของของตนจริงไหมถ้าของตัวก็ต้องบังคับได้สิใช่เปล่าไม่ใช่นวลไม่ใช่แก่ก็อยากแก่ดิสาวตลอดหนุ่มตลอดใช่ไหมมันไม่ได้เลย เห็นไหมล่ะก็จะว่าเป็นของเราได้จังไดใช่ไหมล่ะ นี่คำที่มันตรงและจริงไม่ใช่ไม่ใช่นวลเป็นตัวสมมุติอย่างนี้ไม่ใช่เด้ มันไม่ใช่มันมีจริงอยู่แต่ มันไม่ทรงตัวตามใจเราได้ควรแล้วหรือที่จะเห็นสิ่งนั้นว่าเป็นเราเป็นของเราอย่างนี้นะ ด้วยเหตุมีอย่างนี้จึงเกิดสิ่งนี้อย่างนี้เนาะนี่คือคำสอนพระเจ้านะ นั้นคนในพระสูตรนี้ก็พูดถึง คนที่ไม่รู้จักก็ตีความ เอาคำนั้นมาตีความปนกับคำนี้แล้วก็พูดไปไม่มีฐานของธรรมะของพระเจ้าเลยเนี่ย ก็คิดว่าตัวเองพูดตรงพูดถูกพูดชัดพูด เป็นคนตรงแต่ความจริงเป็นคนโกหกอยู่นะไม่รู้ความเป็นจริงนะ พระพุทธเจ้าก็เลยพูดว่าคนเหล่านั้นพูดกล่าวตู่ด้วยคำเท็จเห็นไหม เพราะสภาพธรรมนั้นไม่เป็นความจริง นั่นเป็นสิ่งจริงที่ เรายิ่งถ้ามาถือศีลถือธรรมเรียนรู้คำสอนพระเจ้า การได้ยินได้ฟังอะไรต้องมีสัมปชัญญะมีสติ แล้วก็ดีที่สุดคือละโลภโกรธหลงในตัวเอง ถ้าไม่งั้นมันตีความอยู่ในสมองเพราะมาจากทิฏฐิและความเห็นแบบ เดิมๆสมณพราหมณ์เหล่านั้นว่าร้ายพระเจ้าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาว่าร้ายเขาพูดว่าเขารู้จัก แล้วเขาก็พูดไปแต่ความเป็นจริงไม่มีในนั้น นั่นมาจากฐานอะไรมาจากอวิชชามาจากโลภะโทสะโมหะ คนจะพูดอยู่ๆไปพูดกล่าวร้ายหรือว่าพูดในเชิงคล้ายลบอย่างนี้ได้ต้องมาจากโลภะโทสะโมหะอยู่แล้ว นะ ก็เหมือนกันเวลาเราชีวิตจริงของเราต้องระวัง การที่ ฟังแล้วมันตีความจากภาชนะที่เปื้อนมีบาดแผลมากลมปลิวมาหน่อยมันก็หาว่ามาทำลาย จิตมันคับแค้นคับแคบเราต้องเฝ้าสังเกตต้องเฝ้าระวัง เพื่อข้อมูลที่เข้ามาเนี่ยมันจะไม่ไปปั่นหัวตัวเองให้กลายเป็นคน มีกายวาจาใจที่ พูดเลอะเทอะ สิ่งไม่เป็นจริงก็ไปพูดให้มันกลายเป็นคนเชื่อจนกลายเป็นจริงขึ้นมา เพราะอะไรเพราะไม่ทันสังเกตภาวะภายในของตนยังไม่สะอาด งั้นเราจะพ้นจากวิบากแห่งกรรมที่มืดไฟมืดทั้งปวงเนี่ยจะไม่ไปเป็นแบบเนี้ยอย่างพราหมณ์พวกสมณะทั้งหลายสมณะพราหมณ์ฝ่ายมืดทั้งหลาย เราจะไม่เผลอไปกล่าวตู่เพื่อนพรหมจารีหรือ กล่าวตู่ใครในโลกได้นะด้วยความสำคัญผิดคิดผิดเห็นผิดเนี่ย เราต้องกำหนดรู้พฤติกรรมในจิตของตน นะพร้อมที่จะขัดเกลาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ตั้งสติไว้เฉพาะหน้าให้สดชื่นหายใจเข้า หายใจออกรู้สึกตัวชัดอย่างนี้นะ คอยรู้ชัดไปในกายธรรมชาติไม่ได้หนีความคิดหรือไม่ได้หนีนิสัยนะต้องเห็นมันตรงๆวิธีเห็นตรงๆต้องมีสัมปชัญญะ มีสติอยู่เฉพาะหน้านี้บ่อยๆ รู้ธรรมชาติตรงๆอย่างนี้บ่อยๆเราถึงจะรู้จัก ภาวะที่ อยู่ในนามและรูปของตนเนี่ยว่ามันทำงานไปทางไหนมันหนักไปทางไหน พอมันเห็นมันจะเกิดปัญญา ถ้าไม่เห็นมันไม่เกิดปัญญาอยู่แล้วมันก็ไหลตามมันก็เชื่อมั่นตัวเองอย่างคนหลงตาบอดไปเพราะฉะนั้นเราจะพ้นจากความตาบอดได้ต้องตั้งสติ ไว้ในกาย จะรู้จักใจต้องตั้งไว้ที่กายเพราะว่า มันอาศัยกายเกิดใจเนี่ยอาศัยกายเกิด กายนี้ รับรู้ต่ออารมณ์ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องอยู่ตรงนั้นตรงฐานกายมีความสำคัญมาก นะเพราะฉะนั้นทีนี้พุทธเจ้าตรัสมาอย่างนี้ก็พูดกับภิกษุภิกษุณี หลังจากตรัสไว้ว่าคนเหล่านั้นพูดไม่จริง ทีนี้ท่านก็บอกว่า เราสอนเรื่องความทุกข์และความดับสนิทไม่มีเหลือของความทุกข์ ในการใดก็ตามบัดนี้ก็ตามนะ เราย่อมบัญญัติ สั่งสอนแต่เรื่องความทุกข์และความดับสนิทไม่มีเหลือของทุกข์ เพราะฉะนั้น นะในการกล่าวแต่ เรื่องทุกข์และความดับทุกข์ดับไม่มีเหลือของความดับทุกข์เช่นนี้แม้มีใครด่าว่า กระทบกระเทียบเสียดสีตถาคตก็ไม่มีความขุ่นเคืองโกรธเคืองเดือดร้อนเพราะเหตุนั้นด้วยแม้แต่ประการใดเลย เพราะว่าพระเจ้าทรงสอนเรื่องความดับแห่งความทุกข์ และก็ทรงเป็นผู้สิ้นทุกข์แล้วนะ ภาวะเหล่านั้นแม้คนกำลังพูดไปในทางเหล่านั้นที่เป็นการกล่าวเท็จ ไม่ตรงกับความเป็นจริง ด้วยความเห็นผิดในใดก็ตามนะหรือมานั่งด่านั่งกระเทียบ พูดถากถางเสียดสีหัวเราะเยาะด่าว่าอะไรก็ตามพระเจ้าไม่ทรงเดือดร้อนใจเพราะเรื่องนั้นได้ นะ เนี่ย ตถาคตก็ไม่มีความขุ่นเคืองไม่มีความโกรธเดือดร้อนใจเพราะเหตุนั้นแต่ประการใด แต่สอนอย่างนี้นะแต่เดี๋ยวดูว่าแม้ว่ามีผู้มาชื่นชมสรรเสริญเคารพบูชาตถาคตย่อมไม่มีความ หวั่นไหวไปตามนั้นน่ะว่างั้นเถอะคือทรงตรัสว่าตถาคตย่อมมี ความคิดอย่างนี้ว่าก่อนหน้านี้เรามีความรู้สึกตัวทั่วถึงอยู่อย่างไรบัดนี้เราก็ ต้องทำความรู้สึกตัวทั่วถึงอยู่อย่างนั้น พระองค์ก็ทรงอนุเคราะห์สอนวิธี โดยเอาพระองค์เองนี่แหละเล่าให้ฟังว่าพระองค์ทำอย่างนี้นะ เวลาที่มีสถานการณ์แบบนี้พระองค์ทำอย่างนี้ แล้วก็เราฟังแล้วเราจะไม่เดินตามได้ยังไงโอ้นี่เป็นทางพ้นทุกข์เลย อารมณ์ฟูฟูแฟบแฟบอย่าได้ครอบงำเราเลยโอ้ต้องรู้สึกตัวทั่วถึง ภาวะฟูขึ้นของคำชื่นชมสรรเสริญความเคารพ ที่มาจรเข้ามานะเราจะพึงรู้ตัวถึงเพื่อไม่เข้าไปร่วมกับเวทนา หรืออารมณ์ใจที่มัน สะท้อนเข้ามาทางใจ ในเรื่องเหล่านั้น นะ และพูดสรุปมันก็ย้อนมาถึงธรรมของพระเจ้าที่ว่า ความเกิดดับนะภาวะแห่งอารมณ์เป็นของแปรปรวนไม่เที่ยง มีสภาพเป็นทุกข์ ควรแล้วหรือที่จะเห็นสิ่งนั้นว่าเป็นตน ก็ไม่ควร เมื่อมันไม่ควรก็ ภาวะนั้นก็คือว่างเปล่าจากความเป็นเจ้าของ ไม่เราไม่ใช่สิ่งนั้นนั่นไม่ใช่เรา เราไม่ใช่สิ่งนั้นเท่านั้นเอง ในภาวะที่มันว่างจาก หมายถึงคลายออกจากอุปทานในการหลงถือ ไม่ใช่ลัทธิว่างเปล่าไม่ใช่คลายจากความหลงถือในอารมณ์ ไอ้ฟูฟูแฟบแฟบที่จรมาด้วยเหตุปัจจัยของธรรมธาตุ ก็ไม่เข้าภาวะไม่ยึดถือสิ่งนั้นก็ไม่มีเครื่องให้ย้อมใจอ่ะ แค่นั้นเองมันไม่ย้อมจิต มันจะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในสภาพธรรมนั้นๆของมันอย่างนั้นแหละ เรารู้ตัวทั่วถึงอยู่อย่างไรก็รู้ตัวอยู่อย่างนั้น ไม่มีปัญหาเลย อย่างนี้นะ ก็คำสอนพระเจ้า คำต้นจนจบคำปลายย้อนความกลับขึ้นไป ก็เป็นคำเดียวกันหมดเลยนะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมดเลยนะเพียงแต่พูดในหมวดทุกข์และความดับทุกข์ หรือพูดในหมวดตัวตน ตัวของตนหรือไม่ใช่ของตน เนี่ยพระสูตรนี่ก็ครบหมดอยู่ในตัวแล้วเป็นคำตอบ ที่ชัดเจนอยู่ในตัว นี่คือพระศาสนานี้สอนเรื่องนี้พวกเราก็ปฏิบัติวิธี ปฏิบัติก็บอกอยู่ในพระสูตรเสร็จแล้วครบหมดเลยครบทุกสิ่งเลย นะการกระทำตัวนี้ภาวะนี้เกิดอย่างนี้ก็ให้อย่างนี้ทำอย่างนี้นะ ก็ถูกถ้ามีภาวะที่ได้ยินเสียงและภาวะไม่ชอบใจเกิดขึ้น ก็มีกายคตาสติอาศัยนะกันนะพวกเรากำลังหัดเดิน ก็พูดอะไร จะต้องเป็นตรงนี้เนาะ ก็กายคตาสติ รู้เนื้อรู้ตัวคิดว่าเราจะไม่สั่งสมความร้อนใจความคับแค้นเราจะไม่เข้าไปร่วมมันแล้ว ความรำคาญใจ ความ เพลิดเพลินติดข้อง แบบที่มันมาอยู่ๆมันก็มาชวนให้เพลินนะเราจะเรื่องอะไรเราจะไปเป็นอันนั้นเราก็มีสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วถึงอยู่ในกายไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จรไปเองเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวก็ดับไปอย่างนี้ตั้งตนไว้ในธรรมที่ว่างจากโลภะโทสะโมหะเนี่ย แต่ละขณะขณะ ใช่ไหมนะเดินตามพุทธเจ้าฝึกตัวเองเดินไปเรื่อยๆมันจะมี เมื่อสิ่งนี้เต็มนะเมื่อน้ำน้อยบ่อน้ำน้อยเต็มมันก็จะไหลล้นไปเจอบ่อน้ำใหญ่ล้น เต็มจนถึงไปถึงมหาสมุทรความเต็มนี้ มหาสมุทรไม่ใช่จากตาน้ำ นะเป็นไม่ใช่ตาน้ำแต่ เหตุเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับก็จะไปตามกฎของ ธรรมชาติ กฎของความเป็นจริงที่ เป็นเหตุปัจจัยซึ่งกันและกัน ก็จะมีภาวะของมันนะ ที่สิ้นทุกข์ดับทุกข์ได้โดยชอบนะตามที่ นี่ก็พระสูตรพุทธเจ้าบอกนี้เอามาพูดให้ฟัง อาตมาและทุกคนก็ต้องเดินตามพุทธเจ้าอย่างนี้ออกไปแนวนี้ฝึกอย่างนี้นะรู้ตัวทั่วถึงอยู่อย่างไร ก็จะรู้ตัวทั่วถึงอยู่อย่างนั้นอารมณ์ที่ชอบใจและอารมณ์ที่ไม่ชอบใจปรากฏขึ้น ก็เห็นเป็นอาการเป็นสิ่งปัจจัยปรุงแต่งลอยตัวขึ้น ถ้ากระไรเรายังคงอยู่กับกายคตาสติดีกว่า ไม่เข้าไปร่วมกับอารมณ์ใจเหล่านั้น นะวางเฉยกับอารมณ์พวกนั้น เราไป กั้นไม่ได้เราไปห้ามไม่ได้เราไปทำอะไรไม่ได้เลยนะ เครียดเปล่าๆสู้วางเฉยกับอารมณ์ใจนั้นตั้งตนไว้ซึ่งกายคตาสติมีจิตไม่เลื่อนลอยไปตามลมนั้น ไม่เอาแล้วรู้ตั้งไว้ในกายกายในกายอยู่กับธรรม วางเฉยต่อสภาพธรรมที่มาเป็นอารมณ์ ฟูฟูแฟบแฟบนั้นมันก็ อารมณ์พวกนั้นก็จะเกิดดับไปเองนะเอวังสาธุหายใจเข้ารู้ชัดหายใจออกรู้ชัด